มี
แล่เนื้อมัน มีก็มีตัวเหี้ยอะไรมาตอดหลังไม่รู้ เรียกตีอ๋อเพราะจุดพลุแน่ๆเลย แม่งเลยมากัน
ปกติหมาไม่ต้องกลัวดิพี่
อันนี้หมาแม่งวิ่งใส่กู เนจีพนุขอบคุณครับพิซซ่านุโลกงูหายไปนานเลยขอบคุณครับ รับ500 บาท คืนอย่างไง โทรศัพท์อยู่ไหน
มาเนี่ยผมมาละ
แป๊บนึงแป๊บนึงโหลดอยู่มันช้าของผม
เดี๋ยวกูหยิบของกูแล้วทำไม โทรศัพท์กูหายอ่ะ
ต้องไปหาใหม่ค่ะเพราะหนูก็เป็น
ในศพก็ไม่เจอเหรอ
ไม่เจอค่ะ
แล้วปืนน่ะ ปืนก็หาย What the fuck อ๋อปืนยังอยู่ปืนยังอยู่ ปืนยังอยู่ แต่ทำไม ไฟฉายหาย ตายที่
ก็เหรอ ผมต้องออกเข้าเวรใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
เข้าเวรเข้าเวร
เข้าเวร จัดหนักเลยเดี๋ยว
ล็อกบ้าน อ๋อ
รอสอนอ
ได้ได้ได้มาแล้วแป๊บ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 
เจเบล
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวเบิกรถรอ
ทำไมเขาไม่ตีกัน เอ้ยผมไปดูดีกว่าเผื่อตีกัน
เราจะไม่พูดคำหยาบ
ขออนุญาตขับรถลาดตระเวน ขออนุญาตขับรถลาดตระเวนครับ ไปพี่ไป
จะเรียนแบบ คีบลุกที่สุดไอ้อย่างผมไม่ได้ใส่
เอารถอยู่นู่นลืม
จริงเราไม่ต้องไประงับเหตุเขาก็ได้รอหมอเข้ามาตามก็ได้
โอเค
โอเค
อยู่นี่นะเขานอน
ขออนุญาตพารถครับรถหาย รถลบครับลืม พี่ผมแค้นพี่ มาผมเนี่ยพี่ไฟ
ที่รัก น้ำ ที่รัก ที่รัก
มา
สวัสดีครับเสีย
ดูไง
อยู่ไหน หน้าสอนอ
เนี่ยอยู่สอนอเนี่ยมารับดิอยู่หน้าสอนอเนี่ย
แป๊บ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 นึงแป๊บนึง แป๊บแป๊บ
ว่าไงสุดหล่อ
เลย
นี่เนี่ยอยู่ข้างหน้าเนี่ย
แป๊บเดี๋ยวกินข้าวสองที
ฮะกินข้าวอะไร
เดี๋ยวไปกินข้าวสองที
ฮะไปกินข้าว เข้ามาไปวันเนี้ย ผมไปแล้วนะ
หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น ไหนอยู่ไหน
อยู่หน้าสอนอเนี่ย
อยู่หน้าสอนอเนี่ยมา
เนี่ยอยู่ในรถอะ อยู่ในรถ แปลกอะ
เต้าหู้เนี่ยนะ
อ่าฮะมา
อ่าฮะมา
ต้นเข็มขัดอะต้นเข็มขัดอะ
นั่นละครับว่าไง
ดูนี้ผมหน่อยครับคุณตำรวจ
เรื่องอะไรเนาะ คนเขาเลื้อนใส่คุณเหรอ
ดูอะไร
ดูอะไร
ไหน
ไม่สะท้อนครับคุณตำรวจ
ครับผมไหนยังไงเกิดอะไร
ดูอะไรดูอะไรดูอะไร
ดูบัตรให้หน่อยครับ
บัตรอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บัตรอะไร
บัตรอะไร
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
ๆ
อ้าวอ้าว
เลื้อนเหรอมึง
เลื้อนเหรอ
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 เกมนี่ดิเกมเอามานี่มานี่เอามา เลื้อนเหรอมึงฮะ
อะไรนะอะไรนะอะไรโอเคโอเคน้องพี่โอเค
เลื้อนเหรอ
นั่นอะไร
เรียกเคสมั่ว
ไม่ใช่
เรียกเคสมั่ว เรียกเคสมั่ว
ไม่ใช่ฉัน
เรียกเคสมั่ว เรียกเคสมั่วกูกำลังไปยึดจุดอยู่
เลื้อนเหรอ
เรื่องปกติเลยเรื่องแบบนี้ดูบัตรอะไรเนี่ย
เลื้อนกับมึง
เลื้อนกับมึง
ถาม
พี่ผมแพ้เสียงในหัวพี่
มันตายแล้ว
แพ้เสียงในหัว
ไป
ตัดอ้อยแมน
นี่มันบุกลินไอ้เหี้ย
ขออนุญาตเคสที่เวสนะ
ต้องพารถมันด้วยละ
เอ้ยมันยิงลูกซองมันยิงตายเลยเนี่ยเกม
ตายรู้เลย
เข้ามาเข้ามานี่มันเหี้ยพอระบบอุ้มหายพอระบบอุ้มหายขึ้นเข้ามานี่ไม่ต้องพารถมัน ขึ้นมาเร็ว
เพิ่งรู้อ่ะเพิ่งรู้อ่ะ ที่ผมยอมยิงว่าอะไรอ่ะ
สวัสดีจ้า
damage แรงก็คือ damage แรง
มาช่วยหน่อยพี่ตรงที่จบ
สามวันสามวันสามวัน
ไอ้เหี้ยแจ้งมั่วแบบไม่มัน
หยอก
อัดฟิวโลกว่าแบบอะไรเรียกให้ดูบัตรอะไร
สามวันหน่อย
เอาผ่าน สองครับ
โหลดมาช่วยเคสผมหน่อยได้ไหมเอาผ่าน
หาเพื่อนเล่นนี่เห็นป่ะในทวิตหา เพื่อนเล่น
เรียกตรวจ
เรียกตรวจไป
ไม่มันโพสทวิตอยู่บ้าง
ไม่ผมเจอ
แล้วเจอแล้ว
ไม่ไหนหรอวะ
ไม่ไหนหรอวะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเห็นในทวิตไม่หาเพื่อนนะเห็นปะ
ตรงไหน
ตรงไหน
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวผมดูให้แป๊บนึง
เป็นดีจ้า
จ้า ไปไหนมา
ไปส่งน้องแล้วก็ไปปิดประตูมา
ที่แลนด์
ส่งน้อง เลยนะว่าไง ออมมารับ
พี่มืด
คนครบยังพี่กำลังไปช่วย
ได้
อะไรนะ
โอเคครับ
อะไรนะ
ได้กี่
อะไรนะ
อ๋อเขาได้ยินแล้วที่รักเขาได้ยินแล้วเขาคุยกับในเกม
ช้า
ทำไม
ทำไมเตยเพิ่งไป
ออม เพิ่งมาไง
ไปที่แลนด์นี่ไปที่คาสิโนดิ
น้องมาแล้ว
นนคนเหรอ
ไม่มีคน
หมาตัว
ไอ้มันอยู่ที่ไหนวะเมื่อกี้ริมทะเลปะที่แลนด์กลางอะไปแลนด์กลางนี่ มันหาเพื่อนเล่นอยู่ไง
ไม่รอจับ
แถวนี้ดีกว่า
แวะไปก่อนไงมันน่าจะมีคนที่แลนด์กลาง รอบนอกไม่น่ามีคน
พรบอุ้มหายแล้วอุ้มมันไปที่มืดแล้วก็
ใช่ปะ
ได้หมด เราต้องมีเหตุผลด้วยนะไม่ใช่ข้อหาเราเล่น ต้องเหตุผลเมื่อกี้เหตุผลนี่เข้าไปดิ มันอยู่แลนด์ไหนวะเมื่อกี้ไม่มีคนเลยไปแลนด์ไหนวะ มีแลนด์ไหนบ้างวะริมทะเลบ้างมันโพสในทวิตไง จะริมทะเลมั้ย
ดูให้ชัดดูให้ชัด
ไม่ มันลงรูปไงผมไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนมันไม่เห็นรอบนอก จอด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 
จอดจอดจอด
จอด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 
จอดดิ
จอดข้างทางครับจอดข้างทาง
อะไรเนี่ย
จอดข้างทางครับจอดข้างทาง
จอดนะครับจอดนะครับจอดนะครับจอดนะ
มีคนแจ้งว่าเลือนนะ
ฮะ
ลงมาลงรถมาลงมาลงรถมาลงรถมาหน่อยครับลงรถมาหน่อยลงรถมาหน่อย
แล้วผมลงไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวขับแป้งหน้าครับขับแป้งหน้าใจเย็นใจเย็นไม่ต้องกลัว
ต้นมาไม่ต้องกลัว
ขออนุญาตจับ
ต้องผมเลยไหมเนี่ย
จับกุมนะครับ
ฮะ
ต้องหา
ผ่านพื้นที่สุ่มเสี่ยงนะ
พื้นที่สุ่มเสี่ยงนะ
พื้นที่สุ่มเสี่ยงนะเกมมานี่เกมนี่เกมนี่พื้นที่สุ่มเสี่ยงนะน้องเกมผ่านมาเมื่อกี้ เอง
โอ้
เสพยาไหมเนี่ย
ไม่มี
เสพยาไหมพี่ถามไม่มีได้ไง
ไม่มีครับพี่ไม่มีครับ
ไม่มีคืออะไรพี่บอกว่าเองเสพไหมมันจะไม่มี
ไม่เสพครับพี่
คนตัวก่อนคนตัว
คนตัวดิ
อุ้ยยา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 
ขออนุญาตคนตัวนะ
ขัดขืนเหรอ
ฮะ
ฮะ
เออคุณตำรวจตาย
ขืนเหรอ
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 โอ้ยคุณตำรวจ
กิน
กิน
ยาในตัว
ยาในตัวนะ
อันนี้เป็นคำสั่ง
นี่เป็นคำสั่งของทักษิณนะ
ทักษิณชินวัตรนะ
ทักษิณชินวัตรนะ
มียาฆ่าหมด
มียาฆ่าหมด
เดี๋ยวว่า
เดี๋ยวว่า
ตายแล้วเดี๋ยวตายแล้ว
เดี๋ยวตายแล้ว
เดี๋ยวรถพี่ค่อยพาวนะ รถค่อยไปพาว ถือว่าขับรถสุ่มเสี่ยงแล้วก็พูดจาไม่ให้ความร่วมมือ
สุ่มเสี่ยง
สุ่มเสี่ยงสุ่มเสี่ยง
อันนี้มันมียาในตัวได้ไง
ตัวได้ไงผมเลยต้องวิสามัน
ไป เดี๋ยวรถต้องพาวให้เขาหน่อย
ตรงไหนวะเนี่ยไอ้ผมรถตรงไหนไม่ ต้อง
เฮ้ยแต่งไอ้นี่แต่งตัวลอกเรียนตำรวจนี่เห็นปะไอ้ไต่ดีวะเนี่ยเห็นปะ
ไม่คุณเจม
ไม่คุณเจมไม่ต้องไปพารถมาปล่อยไปเลย
ได้โน้นเห็นปะ ข้างหลังอะมันยืนอยู่คนนึง แต่งตัวเข้าไข่นี่นะเข้าไข่ ชุดมาใส่
ต้องการเลยนะ
เข้าไข่นี่ไงแต่งตัวไอเรียนแบบเจ้าที่อะ ใช่มันไม่ได้นะ
ได้
เนี่ยแถวเนี้ย
อะไรวะ ไม่เจอ
อ๋อไอตรงนี้หลังร้านแต่งตัวหลังร้านแต่งตัว หลังร้านแต่งตัว
ตัวไหน
ไอตัวไหน
เนี่ยเมื่อกี้หลังร้านแต่งตัว เนี่ยแถวนี้พอดีหลังร้านแต่งตัวเลย เนี่ยไปข้างหน้าขวาที่รถแอมพาร์ดสีขาวจอดอยู่ นั่นแหละรถมัน กลับไป นั่นข้างหลังนะ ที่ กลับจอด จอดจอด จอดข้างทางครับจอดข้างทางจอดข้างทาง
ลงรถมาลงรถมา
ลงรถมาลงรถมา
ไปไหนมาเนี่ย
ขออนุญาตตรวจ
ไปไหนมาหนู
เอ๊ะขายปลามาครับ
ขายปลาเหรอ
ขายปลา
ผิดกฎหมายเปล่า
ผิดกฎหมายเปล่า
ถูกครับถูกกฎหมาย
เดี๋ยวขออนุญาตตรวจค้นนะหนุ่ม
ตรวจค้นมันดิ
โอเค เดี๋ยวพี่ขออนุญาตยึดของนะ
ผิดกฎหมายเยอะ
ผิดกฎหมายเยอะเลยเนี่ย
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตยึดของเลยหมดทั้งตัวนะเพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปรีใหม่ ผมชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่ครับ
ดังๆพูดดังๆพูดดังๆพูดดังๆ
ชื่อท็อฟฟี่ครับ
ท็อฟฟี่เดี๋ยวพี่ขออนุญาตยึดของทั้งหมดเลยตัวที่มีนะเพราะว่าตรงนี้มันมีแอดแจ้งมาว่ามัน พื้นที่สุ่มเสี่ยง
พื้นที่สุ่มเสี่ยง
พื้นที่สุ่มเสี่ยงนะหนู
รู้เปล่า
รู้เปล่า
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเคลียร์รถข้างทางแล้วเองมายืนข้างรถ อันนี้มันนี่ รถเสียด้วยเนี่ย
เกม เดี๋ยวนะพี่ขออนุญาตนะ
มาที่ข้างรถดีกว่ามาที่ข้างรถดีกว่า
ไม่เอามันไปยิงเอามันไปยิงเอามันไปยิงทิ้งเอามันไปยิงทิ้งเอามาเอามา เอามา เองสุ่มเสี่ยงนะเองเป็นพ่อค้ายาเสพติดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่
รับคำสั่ง
รับคำสั่งรับสินนะ
ว่า
ทรมานจัดเลยแบบนี้
ทรมาน
ทรมานบออุ้มหาย
เอาได้เอาได้
เอาได้เอาได้
โอเคน้องนี่คือบทเรียนนะ
บทเรียนจะได้
บทเรียนจะได้พี่จะว่า
ไป
อุ้มสภาดีกว่าไป
อุ้มสภาดีกว่าไป
ไม่เอา
อุ้มสภา
ไม่ไปกับผมไปกับผมไปกับผมเชื่อผม
ไม่มันคือแอดมินมันไปเร็วๆถ้าแบบ
ไปกับผมจะไปกวน
เดี๋ยวจะมีไล่
ไม่ฟังก่อนเจอ
ผมดึงของ
เจอ ไม่ต้องดึงของในตัวมันให้หมดเจอใครเอาให้หมดเลย
โอ้โหในสอนอน่ารักกันมากเลยนะครับ
มัดมือแล้ว
เคสขึ้นไม่มีใครมาช่วยไล่เคสเลยน่ารักที่สุด
ไปครับไปครับไป
ต้องงี้พี่
กันเราไปครับพี่
ต้องงี้ครับต้องงี้ต้องงี้ครับ
ใครเรียกอ่ะ
ยังไม่เต็มครับพี่ขาดอีก
เขาเรียกรถเหรอ
ไม่
ในวอ
เขาผ่านครับพี่
เนี่ยผมไล่อยู่
ผมไล่อยู่ไล่เคสอยู่เรื่อยๆเลย
อยู่เรื่อยๆเลย
ตอนนี้ผมขยันมาก
ตอนนี้ผมขยันมาก
เคส
เคสกำลังหนักอยู่
เคสอัพเยอะเคสอัพเยอะ
มีคนมาแจ้งความ
ขอคอยคันนึงได้ไหม
แจ้งความเรื่อง
ไม่มีคนจะมาแจ้งความแล้วเกม
รู้ได้ไง
ไม่รู้แต่มันก็เรียกเรา
ขอ พี่ครับ มีตำรวจคนไหนหน้าขาวไหมครับแล้วก็
ไม่เราต้องบอกว่า
ทำร้ายร่างกายประชาชน
คุณได้ไปพูดจา พูดไม่ดีกับประชาชน
มันแจ้งแล้วเกมเนี่ยวอเข้าวอที่เข้าวอเข้าวอ
ไม่เข้าเสียงผมไม่ได้ใส่หูฟังเฮ้ย กลับไปดิเฮ้ยจอดดิ
จอด
พี่มีรถตำรวจหลุดเปล่าวะ
ลงรถมาน้องลงรถมาน้อง
อะไรนะครับ
ลงรถลงรถลงรถ
ลงทำไมครับลงทำไม
ลงมาเอาลงมาเอา ไปลงตัด
เอา
กูบอกให้ลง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  เอาดิ เอาบอกให้ลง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 
แม่
เจ็บแม่
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วขึ้นมาขึ้นมา
ชน
ขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมา
ยิงแก๊งมาได้หมดเลย
เฮ้ยนี่นี่นี่ นี่เข้าไปจับเข้าไปจับเข้าไปจับคุณเกมเข้าไปนัวเลยเข้าไปนัวเข้าไปนัว
เอายิงหาพ่อไหวลูกไอ้สัตว์
เข้าไปยิงเร็ว เกมเข้ามายิงเร็วเร็วเร็ว
มี8จะคืนครับขาด1คันครับมาเติมหน่อยครับ
พ่อตายที่หัวในลูกลี เหี้ยพ่อไงที่ขยะ
ไอ้ลูกกะหรี่แม่มึงตายเหรอลูกกะหรี่ควยไอ้สัตว์ตามหา
คุยรี่กันอยู่
เหี้ยเขาเต้นเขาเต้น
เหี้ยนี่
ควยคอมกระกาบตีหัว
เขาเต้นเขาเต้นจัดเลย
ปวดควยเลยวะเหี้ยคุยรี่อยู่ไม่มายิงมันยาว
อย่างลาวได้
ไม่อันนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นเรือนนะน่าจะเป็นเรือนอย่าไปด่านะ
มีเรือแล้วปืนมาจากไหนได้
อ้าวมีเอาปืนมาจากไหน